รู้จักกับไฮโซพก เป็นทั้งไฮโซและหวานใจ ไฮโซพก ประธานวงพรประภา ดีกรีทายาทรุ่นที่ 3 แห่งสยามกลการอุตสาหกรรม กิจการชั้นนำด้านอุตสาหกรรมรถยกและอะไหล่ของเมืองไทย อีกทั้งยังเป็นหวานใจนางเอกซุปตา อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ไฮโซพกนั้นเป็นลูกชายคนโตของพรพินิจพรประภา เจ้าของเครือข่ายโรงแรมดีไซน์สุดฮิตอย่างสยามสยาม โดยพรพินิจเป็นบุตรชายของดร.ถาวรพรประภา ต้นตระกูลพรประภา ผู้นำเข้ารถยนต์นิสสัน และเป็นผู้ก่อตั้งสยามกลการ ทั้งนำเข้ารถยนต์และผลิตเครื่องจักรกล และได้ขยายกิจการที่เกี่ยวข้องกันอีกหลายแขนง ส่วนใหญ่เป็นสินค้าชั้นนำในตลาดโลก เช่น เครื่องจักรกลหนักโคมัตสุ ลิฟต์ บันไดเลื่อนฮิตาชิ เครื่องปรับอากาศไดกิน เครื่องดนตรี และเครื่องเสียงยามาฮ่า แบตเตอรี่ ES โชคอัพ KYB และอะไหล่ชิ้นส่วนยานยนต์อื่นๆ เป็นต้น พรพินิจเป็นพี่น้องกับนักบริหารชื่อดัง อย่างคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดช พี่สาวคนโต ซึ่งได้แตกกิจการออกไปเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม KPN ที่มีทั้งกิจการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ อสังหาริมทรัพย์ และกิจการดนตรี และเอนเตอร์เทนเมนต์ ดร.พรเทพพรประภา แห่งสยามนิสสันออโตโมบิล และสยามยามาฮ่า บิดาของไฮโซแพท ประกาศสิทธิ์พรประภา ที่แต่ก่อนมีข่าวคราวกับสาวๆในวงการบันเทิง ไม่น้อยหน้า ก่อนจะลงเอยที่การสร้างครอบครัวกับสาวโมนภัสนันทายาทสาวของเสี่ยห้างทองหัวเซ้งเฮง และไม่นานมานี้อั้มพัชราภาถึงกับต้องโพสต์ฟ้องให้แฟนคลับได้เห็น เพราะเจ้าตัวโดนไฮโซพกบ่นเรื่องเกมแบบข้ามคืน โดยระบุว่าวันว่างๆของอั้มและอ้วนนั่งเก้าอี้ตัวโปรดตัวเดียวตัวเดิม เพื่อนสนิทไม่ควรเล่นเกมด้วยกัน อาจจะมีโดนบ่นข้ามคืนเหมือนอั้ม เขาอยากให้เราเล่น แต่เราเป็นคนใจดี เล่นกับพี่เขาใจเราต้องนิ่ง พร้อมกับโพสต์รูปและคลิปตอนโดนบ่น เนื่องจากไฮโซพกบอกว่าอั้มเล่นเกมใจดีเกินไป สู้เขาไม่ได้ ขณะที่อั้มก็ฟังไปขำไป พร้อมกับพูดว่าอั้มขอโทษนะคะ อั้มจะปรับปรุง อ้วนบ่นอั้มตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว วันนี้อั้มยังโดนบ่นอยู่เลย ทำยังไงดี อั้มเล่นอะไรก็ไม่ถูกใจ อั้มขอโทษนะคะ อั้มผิดมหันต์ คืนนี้อั้มจะเป็นนักนะคะ ไปซับด้วยนะ นอกจากนี้ไฮโซพกยังได้เคยมอบของขวัญสุดหรูมูลค่าอยู่ที่ 23,100 ยูโร ตีเป็นเงินไทยราว 804,000 บาท ให้นางเอกซุปตาอีกด้วยล่ะค่ะ